สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์ภูมิการันตีเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้จะวิเคราะห์ดวงหนี้สิน จะแก้ไขยังไงให้หนี้สินของตนเองหมดไป ในหลักของดวงดาวแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าเรารู้แล้วก็วางแผนในเรื่องของการเงินได้อย่างถูกต้องเนี่ยเรื่องหนี้สินก็คงไม่บังเกิดนะครับ แต่ผมก็เข้าใจว่าพอเราทำงานมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้ว เราก็อยากจะมีนะครับ เราอยากจะได้ เพราะการที่เราอยากจะมีหรืออยากจะได้เนี่ยมันคือสิ่งหนึ่งที่สามารถการันตีให้กับตัวเราว่าเรามีศักยภาพมากพอที่อยากจะมีอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบ้าน ในเรื่องของรถ คอนโดนะครับ ที่ดิน หรือแม้กระทั่งธุรกิจต่างๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนส่วนใหญ่หลังจากเรียนจบแล้วทำงานแล้วมีเงินเดือนมีรายได้แล้วเนี่ยบางทีไม่ได้วางแผนว่าเราจะรับหรือจะแบกภาระในเรื่องของหนี้สินนี้ไว้มากน้อยนานเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นการที่เราอยากจะซื้อบ้านสักหลังหนึ่งถ้าถามว่าเป็นเรื่องดีไหมก็เป็นเรื่องดีถือว่าคุณวางอนาคตของตนเองนะครับได้ดีเลยทีเดียว แต่การซื้อบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าในระยะเวลา ยี่สิบ ปี ยี่สิบห้า ปีหรือ สามสิบ ปีเนี่ยเอ่อคุณจะหามาปิดได้ ส่วนน้อยเท่านั้นที่จะหาปิดได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันก็เป็นไปตามกาลเวลาตามอายุของมัน ฉะนั้นการที่เราจะต้องมีภาระในเรื่องของการผ่อนบ้านในระยะยาวเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องวางแผนให้ได้ก็คือ หนึ่ง ต้องไม่ตกงาน สอง เอ่อ ต้องอดทนในเรื่องของงาน จะเปลี่ยนงานหรือจะหางานใหม่คุณก็ต้องมองว่าภาระที่เรามีอยู่นะครับ มันจะพอที่จะสามารถที่จะหางานใหม่ได้ทันท่วงทีหรือเปล่า ฉะนั้นการที่เราอยากจะมีบ้านหรืออยากจะมีรถต่างๆ มันคือภาระหนี้สิน แต่บางคนอาจจะมีปัญหามากกว่านั้นคือมีในเรื่องของปัญหาบัตรเครดิตด้วย ฉะนั้นบางทีบางคนนะครับที่อาจจะไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องบัตรเครดิต อาจจะเป็นหนี้นอกระบบ ฉะนั้นทุกคนก็อาจจะมีหนี้สินเกิดขึ้นแก่ตัวเองนะครับ ฉะนั้นเท่าที่ผมดูดวงของคนหลายแสนคนนะครับ ในระยะเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมา ตามสถิติแล้ว โดยส่วนใหญ่คนไทยร้อยละ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้วางแผนในเรื่องของหนี้สินไว้อาจจะเป็นเพราะกรรมเก่าหรือวิบากกรรมที่ทำให้เราต้องเหนื่อยยากลำบากในแต่ละเดือนในแต่ละปีฉะนั้นวันนี้คลิปนี้อาจจะเป็น ไกด์ไลน์เล็กๆที่อาจจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นปลอดจากหนี้สินไม่ได้หมายความว่าคลิปนี้จะทำให้หนี้สินหมดไปแต่คลิปนี้อยากจะแนะนำการบรรเทาเบาบางในเรื่องของปัญหาหนี้สินอย่างน้อยมันทำให้หนี้สินของคุณเนี่ยดีขึ้นอย่างน้อยจ่ายเร็วขึ้นอย่างน้อยมีเหตุการณ์ที่ดีที่อาจจะมาตัดหนี้สินให้คุณเนี่ยได้หมดไปฉะนั้นคุณก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่เครียดหรือใช้ชีวิตในบั้นปลายอย่างมีความสุขฉะนั้นคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนผมมีอยู่สามวิธีใหญ่ๆที่จะแนะนำแล้วลองไปปฏิบัติดูถ้าเกิดว่าสามวิธีนี้คุณสามารถทำได้ทั้งสามวิธีจะกลายเป็นเรื่องดีแต่ถ้าทำไม่ได้ด้วยเหตุด้วยผลหลายๆสิ่งหลายๆอย่างคุณอาจจะทำสักวิธีหนึ่งก็ได้นะครับวิธีแรกที่ผมอยากจะแนะนำคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยตำแหน่งของดาวพฤหัสเนี่ยเสียเป็นกาลกินีและเป็นกาลกินีที่เป็นวิบากกรรมใหญ่สำหรับตัวของคุณเลยทีเดียวฉะนั้นวิธีแรกที่ผมอยากจะให้คุณลองปฏิบัติลองทำดูนั่นก็คือหากคุณมีหนังสือเก่าสมัยที่คุณได้ร่ำเรียนมาและ ปัจจุบันนี้มันไม่ได้ใช้นะครับมันเก็บรักษาไว้หรือถ้าคุณมีบุตรมีลูกนะครับลูกเรียนตั้งแต่อนุบาลยันประถมต้นประถมปลายหรือยันมศต้นมศปลายเนี่ยถ้ามันผ่านช่วงเวลานั้นไปแล้วเนี่ยคุณยังมีตำรายังมีหนังสือหนังหาตรงนี้อยู่ผมอยากให้คุณลองเอาไปบริจาค บริจาคให้กับโรงเรียนในชนบทต่างๆก็ได้หรือจะบริจาคในห้องสมุดตามโรงเรียนต่างๆก็ได้หรือไปบริจาคในร้านหนังสือเช่นร้านในอินร้าน บี ทู เอส ร้านดอกหญ้าต่างๆเนี่ยก็มักจะมีตู้รับบริจาคหนังสือเก่านะครับคุณสามารถเอาหนังสือของตนเองไป บริจาคนะครับตามห้องสมุดตามโครงการที่รับหนังสือแบ่งปันไปให้น้องๆที่ยากจนที่อยู่ในชนบทผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวของคุณเองหรือถ้าคุณมีปัจจัยที่เหลือมากหน่อยคุณอาจจะทำหนังสือสวดมนต์แจกก็ได้นะครับถือว่าเป็นการส่งเสริมในเรื่องของด้านศาสนาและที่สำคัญคือเป็นการแก้เคล็ดในดวงชะตาของคุณได้ดีเลยทีเดียวฉะนั้นวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดเพราะว่าดาวกาลกินีของคุณเป็นดาวใหญ่ก็ต้องสร้างบุญสร้างบารมีหรือช่วยเหลือมนุษย์ช่วยเหลือสังคมจะทำให้หนี้สินของคุณเบาบางลงหรืออย่างน้อยหนี้สินของคุณหมดไวนะครับและจะได้ไม่เป็นภาระไม่เป็น ความเครียดในสมองของคุณอีกต่อไปนะครับฉะนั้นลองไปทำดูโอกาสที่ชีวิตของคุณจะดีขึ้นเป็นลำดับก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนวิธีที่สองนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับตำแหน่งของดาวศุกร์เป็นอายุอายุแปลว่าอะไรคันลองการดำเนินชีวิตแต่ก็ถือว่าตกในเรือนชะตาที่เสีย ตัวหนึ่งนะครับหรือดวงหนึ่งก็ได้ฉะนั้นการที่ดาวศุกร์เสียเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้คุณลองเอ่อเอาเอาเสื้อผ้าเก่าที่อาจจะใส่ไม่ได้แล้วที่อาจจะขาดแล้วอาจจะเก่าอาจจะซีดแล้วนะครับแล้วคุณรู้สึกว่าคุณเบื่อไม่อยากจะใส่มันเหลือคุณเอาไปบริจาคให้กับคนยากคนจนนะครับหรือไปบริจาคให้กับวัดต่างๆก็ได้ผมเห็นที่วัด สวนแก้วของหลวงพ่อพระพยอมเนี่ยท่านก็รับบริจาคทุกอย่างเลยทีเดียวฉะนั้นหากคุณมีเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้หรือไม่ได้ใส่แล้วเก่าแล้วแล้วไม่อยากจะเก็บรักษาไว้คุณลองเอาเสื้อผ้าตรงนี้ไปบริจาคก็ได้หรือจะบริจาคให้ตัวเองก็ได้สำหรับคนที่ยากจนหรือสำหรับคนที่อยู่ในต่างจังหวัดผมว่าอานิสงส์จากการที่คุณบริจาคในเรื่องของเสื้อผ้าอาจจะทำให้การเงินของคุณดีขึ้นทำให้โชคลาภของคุณมีมากขึ้นและที่สำคัญทำให้ความรักของคุณมีมากขึ้นด้วยฉะนั้นการที่คุณบริจาคในเรื่องของเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องประดับไม่ว่าจะเป็นของเก่าหรือจะซื้อของใหม่ถวายให้วัดหรือซื้อให้กับคนในต่างจังหวัดคนยากคนจนก็ถือว่าเป็นบุญบารมีสำหรับตัวของคุณอย่างแน่นอนฉะนั้นวิธีที่สองนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งถ้าคุณไม่ ไม่มีทุนมากอะไรนะครับและยังมีเสื้อผ้าเก่าหลงเหลืออยู่คุณลองไปบริจาคดูผมว่าการทำบุญด้วยวิธีนี้จะเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นหรืออย่างน้อยทำให้อนาคตของคุณเนี่ยสดใสมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับวิธีที่สามวิธีสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำตำแหน่งของดาวพุธในดวงชะตาของคุณเนี่ยมันคืออุตสาหะอุตสาหะคืออะไรความเหน็ดเหนื่อยความยากลำบากต่างๆนะครับฉะนั้นดาวพุธตัวนี้ก็ถือว่าเป็นดาวเสียในดวงชะตาของคุณอีกดวงหนึ่งอย่างแน่นอนฉะนั้นดาวพุธเสียผมอยากจะแนะนำให้คุณลองไปเอ่อเขาเรียกว่าลองไป เอ่อ ถวายถ้าคุณมีปัจจัยนะถวายพวกเครื่องเสียงพวกลำโพงหรือว่าพวกไมค์ที่จะเอ่อพูดหรือประกาศให้คนได้ทั่วไปได้รู้จักนะครับคุณอาจจะซื้อในราคาเบาๆราคาไม่แพงนะครับผมว่าในเซียร์รังสิตใน ไอ ที Square หรือในบ้านหม้อนะครับ พวกสิ่งเหล่านี้ราคาไม่ไม่เท่าไหร่ ผมว่าราคาหลักร้อยนะครับ ถ้าคุณมีปัจจัยตรงนี้อย่างน้อยปีนึงเนี่ยคุณลองเอาไปถวาย จะซื้อไปถวายให้กับวัด ให้องค์กรต่างๆ หรือให้มูลนิธิต่างๆก็ได้นะครับ ผมว่ามันเป็นการทำให้ดวงชะตาของคุณดี หรือทำให้หนี้สินของคุณดี ฉะนั้นตำแหน่งของดาวพุธเนี่ยเสียคุณก็ต้องให้ในสิ่งที่มันใช้เกี่ยวกับเรื่องเสียง ใช้กับเรื่องของคำพูดต่างๆ มันก็จะกลายเป็นเรื่องดีสำหรับตัวของคุณอย่างแน่นอน สรุปว่าคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน จะมีสามวิธีในการที่จะแก้ไขในดวงชะตาของเราได้ดีคือหนึ่งคือบริจาคหนังสือหนังหาตำรับตำรา หรือทำหนังสือสวดมนต์แจก ข้อสองบริจาคเสื้อผ้าเก่า หรือซื้อเสื้อผ้าใหม่ไปบริจาคให้คนยากคนจน คนที่ไม่มีเสื้อผ้าใส่นะครับ จะดีที่สุดแล้วก็สามบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องเสียงลำโพงไมค์ที่จะพูด ผมว่าสามสิ่งนี้จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น และที่สุดแล้วหนี้สินของคุณก็จะหมดไปอย่างรวดเร็วแน่นอน ฉะนั้นคลิปนี้ขอเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะชี้ช่องให้กับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนได้มีโอกาสที่จะแก้ไขในดวงชะตาของตนเอง จากร้ายกลายเป็นดี จากหนักกลายเป็นเบานะครับ สุดท้ายนี้หากท่านใดชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้ว อยากจะให้กำลังใจ สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงที จะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญ แต่ถ้าท่านใดที่อยากจะตรวจดวงชะตากับผมแบบเจาะลึก สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยกับผมได้ ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง เก้า สี่ หก สาม อีกหนึ่งเบอร์นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ แปด ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ไอ ดี Line ภูมิ แอสโต ห้าเก้า เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ตอนต้นคลิปนะครับ สุดท้ายนี้ท่านใดที่ชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้ว ผมขอให้ทุกท่านหนี้สินหมดโดยไว ขอให้มีแต่ความโชคดี ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ มีเงินมีทองมีทรัพย์มากมาย และพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไป โปรดติดตามกันเยอะๆนะครับ สวัสดี